ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ เอ๊ะวันวันราชบุรีเนี่ยก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาถามผมว่า วันพุธ daddy ไปศาลเหรอ ผมยังไม่รู้เขารู้เขาว่าศาลแล้วนะว่าโอเค daddy ภาษาอังกฤษนะ Daddy you going to the court on Wednesday ผมก็บอกใช่ แล้วเขาก็มองเหมือนกับ stun ไปพักหนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้ถามต่อ ก็แสดงว่าพอจะรู้ว่า อาจจะรู้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มของพ่อ แต่ไม่รู้ว่าจะถามว่าอะไรต่อหรือจะช่วยยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้มากแต่เขาก็คงเป็นห่วงพ่อ เพราะว่าไอ้ตอนที่ ตอนที่โดนโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมก็ไม่รู้ว่าใครไปเล่าให้เขาฟังหรือไปแอบดู YouTube หรืออะไรที่ไหนก็ไม่รู้ เขาก็เลยรู้แล้วเขาก็มาถามว่า daddy ไม่ได้ โดนไปทำงานไม่ได้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วไม่ได้เป็น not gonna be the prime minister anymore หรออะไรเงี้ย อ่าแล้วผมก็บอกเออก็ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเสียใจมากไงเขาคงแบบอาจจะในใจแล้วก็คิดว่าเอออาจจะรู้สึกว่าก็ดีนะพ่อจะได้มีเวลาเล่นกับเราเยอะๆเพราะว่าปกติแล้วพ่อไม่ค่อยมีเวลาให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ถ้า daddy มีเวลาให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องดีสิอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรพอเขาตอบไปผมก็เลยพยักหน้าพอพยักหน้าปุ๊บแล้วร้องโฮเลยร้องโฮแตกเลยผมก็เลยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนที่เราไม่ได้อยู่กับเขาหรือว่าตอนที่แบบว่าบางทีเดี๋ยวนี้เด็กมันเข้าถึงสื่อได้เยอะเนี่ยบางทีก็อาจจะไปฟังคนอื่นพูดมาคนอื่นเล่าให้ฟังหรือแอบดูใน TikTok อะไรของเขาที่ผมบังคับไม่ให้ดูอ่ะ ก็เลยต้องรู้สึกว่าต้องไม่ให้เขาดู